สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะ มื้อนี้ป้าโยก็พาท่านผู้ชมเนาะมาตามแนวทางสปปลาวของคนเมืองตากเนาะจ้ะท่านผู้ชม ซึ่ง วันพุธที่ผ่านมาเนาะจ้ะท่านผู้ชมก็เข้าไปสามตัวเนาะสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะลุงไก่สวัสดีค่ะลุงไก่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ลุงไก่ Channel คนเมืองตากสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ กับ สปปลาวเนาะ
ค่ะ
มีนัดอีกแล้วครับข้ามโขงตามลาว
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ สองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับแตกหมดเนาะ
ค่ะ สี่ตัวคือแตกในชุดวินนะคะ
ตัวตัวหลักเด่นรุดวิ่งก็มาทั้งหลักทั้งรองมาหมดนะครับ
ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอเนาะ
วันที่สิบสี่นะครับ ลาวนะครับสปปลาว ตัวหลักเด่นรุดวิ่งฟันไม่เดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับเด่นห้ารูดห้าวิ่งห้า รองเจ็ดนะครับรองเจ็ด ชุดวินลุงไก่ให้ เก้าห้าแปด ศูนย์เจ็ดสี่นะครับเก้าห้าแปดศูนย์เจ็ดสี่ สามตัวลุงไก่จับให้เนาะ เก้าห้าแปด เก้าห้าเก้าแปดห้าแปดนะครับ
อืม
อีกหางนึงก็หางรองนะครับเนี่ย
อ่า แล้วก็เข้าไปค่ะ
ก็มาหมดนะครับ
เข้าไปที่สามตัวเนาะ แล้วก็สองตัวค่ะท่านผู้ชม
ครับเข้าตัวตัวชอบเลยครับตัวกลมเนาะตัววงกลมนะครับ
ค่ะเข้า ค่ะเข้าค่ะ เข้าตัววงกลมสีแดงพอดีเลย ตัวชอบ
มาดูวันนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหนเนาะ
ค่ะ
แนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเด้อไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับ สูตรไม่เข้าไม่หลุดนะครับเด้อ
สูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม
ครับสปปลาวครับหรือลาวพัฒนาเนาะสั้นๆก็ลาวนะครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากนะครับเด้อ วันที่ สิบหก พฤษภาคมหกแปดนะครับ ตัวหลักเด่นรูดวิ่งนะครับ ฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆเลยนะครับ เด่นสองรูดสองวิ่งสองนะครับลองลองห้านะครับเด้อลองห้า สามตัวลุงไก่จับให้สองหางครับเหมือนเดิมครับ หางแรกเป็น แปดสองหกนะครับ แปดสองแปดหกสองหกนะครับอีกหางก็ สามห้าเจ็ดสามห้า สามเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ
ค่ะ สำหรับสูตรคำนวณแนวทางลาวพัฒนาเนาะวันนี้วินก็หกตัวเหมือนเดิมเนาะค่ะท่านผู้ชมก็
ครับ เหมือนเดิมครับ
แปดสองหก สามห้าเจ็ดค่ะสำหรับชุดวินเนาะแล้วก็ชุดตัวเด่นวิ่งรูดก็ ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวสองแล้วก็รองห้านะคะท่านผู้ชม
ครับแล้วก็ลุงไก่ก็จะ เอาวงกลมให้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวน้องไก่วงกลมให้เป็นตัวชอบของน้องไก่นะคะ
แต่ไม่ได้เน้นนะครับไม่ได้เน้นนะครับ
เป็นตัวชอบของลุงไก่ค่ะสำหรับท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดอย่าลืมนะคะเน้นไปที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าบางครั้งบางทีเนาะลุงไก่ก็จับคู่ให้ผิดเนาะเราก็ นำชุดวินมาวินเนาะจะหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดชอบที่แตกต่างจากลุงไก่เนาะก็นำชุดวินมาจับคู่ใหม่ได้เลยค่ะแต่ขอเน้นไปที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชม เน้นไปที่ชุดวินแล้วก็ตัวเด่นวิ่งรูดค่ะเพราะว่าสองตัวเนาะ จะมีตัวใดตัวหนึ่งมาแน่นอนค่ะท่านผู้ชม
นะมาแล้วนะครับ ตัวหลักเด่นรูดวิ่งนะครับฟันไม่เดียวตัวเดียวเนาะแข็งๆนะครับเด่นสองรูดสองวิ่งสองลองห้าครับ สามตัวลุงไก่จับให้เนาะ แปดสองหกแปดสองแปดหกสองหกนะครับ
ค่ะคือตัวชอบของน้องไก่เนาะแปดสองหกแปดสองแปดหกแล้วก็สองหกนะคะท่านผู้ชม
ชอบ ครับชอบส่วนตัวเนาะ
ค่ะเพราะว่า
ไม่ได้เน้นนะครับ
เพราะว่าแสง
หางหางนี้ก็จะเป็นหางรองไปเนาะ
ค่ะแสงมัน
ครับมี <coughs> มีสิทธิ์มาได้ทั้งหลักแล้วก็ลองนะครับ
สะท้อน ค่ะ
แต่แต่ตัวนี้ก็ชอบมากกว่าตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ชุดนี้ก็ลองไปนะครับ
ค่ะ
นะแคปไปดูนะครับเลยแคปไปครับ
แสงมันสะท้อนไหนน้องไก่ยื่นมาใกล้ๆให้ท่านผู้ชมเห็นเพราะว่าแสงสะท้อนไม่เห็นตัวเด่นวงกลมสีแดง โอเคค่ะ อ่าชัดแล้วนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับขอจบที่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมเป็นเพียงแนวทางนะครับ
ค่ะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ
ครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ